ผู้เสียหายกว่า สิบ คนได้รวมตัวกันเข้าร้องเรียนกองบังคับการปราบปราม เพื่อขอให้เร่งรัดคดีที่ถูกอัลต้าเจ็ตแอร์ไลน์หลอกขายตั๋วเครื่องบินไปประเทศญี่ปุ่น แต่ไม่มีเที่ยวบินจริง ซึ่งภายหลังพบว่าเป็นขบวนการเดียวกับที่หลอกขายทัวร์ไปเกาหลีใต้
พอคุยเขาบอกว่าเนี่ย พี่บอกว่าอ้าวฉันโอนเงินให้คุณเนี่ยทำไมป่านนี้คุณยังไม่ออกตั๋วแล้วพี่จองโรงแรมจองอะไรทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วที่พี่จะบินไปเนี่ยสั่งข้าวของเพราะญาติพี่อยู่ที่ญี่ปุ่น อ่าพี่ก็บอกว่าอ้าวทำไมยังไม่ออกให้บอกต้องขอเลื่อนจริงๆถ้าคุณไม่บิน คือให้ลูกค้าเนี่ยเลื่อนไปเดือนตุลาเพราะเครื่องบินยังไม่มาบอกคุณเอางี้แล้วกันฉันขอคืนตั๋ว เขาบอกว่าถ้าคืนตั๋วต้องภายในสามสิบวันพอวันที่ครบกำหนดเดือนหนึ่งพี่ก็ตามไปบริษัทปิด
ความน่าเชื่อถือของสถานที่ตั้งหน้าร้าน เว็บไซต์ และการลงโฆษณาในหนังสือพิมพ์ชื่อดัง ทำให้ผู้เสียหายหลายรายตกเป็นเหยื่อ หลงกลซื้อตั๋วที่คิดว่าน่าเชื่อถือและราคาถูก โดยตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน มีผู้เสียหายไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย ราย รวมมูลค่าความเสียหายกว่า สี่ ล้านบาท
ผมได้แต่รอทุกวันนี้คือผมได้แต่รออย่างเดียวว่าจะทำยังไงกันต่อ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ในเคสเนี้ย ในความผิดอ่ะมันค่อนข้างจะชัดเจน เงินอยู่กับใคร มันไปไหน ทำไมเกิดปัญหาอะไรขึ้น มันง่ายที่จะ มันง่ายที่ในการสืบ ทำไมมันถึงได้ล่าช้าขนาดนี้
เมื่อผู้เสียหายร้องเรียนทางบริษัท ปรากฏว่าบริษัทได้ปิดหน้าร้านหนีและไม่รับโทรศัพท์ ทำให้ไม่มีใครได้บินจริง และได้รับเงินค่าตั๋วคืนเลยแม้แต่คนเดียว และเมื่อตรวจสอบการจดทะเบียนบริษัท พบว่าเพิ่งเริ่มจดเมื่อวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมา แต่มีการขายตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และทุนจดทะเบียนมีเพียง สอง ล้านบาท ซึ่งน้อยมากสำหรับธุรกิจนี้ โดยผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา แต่จนถึงวันนี้เป็นเวลากว่า สอง เดือนแล้ว คดียังไม่มีความคืบหน้า ทำให้พวกเขาต้องมาร้องขอความเป็นธรรมอีกครั้ง
ตอนนี้คือ ทางพนักงานสอบสวนนะครับก็ได้รวบรวมพยานหลักฐาน ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว นะฮะส่วนผู้ต้องหา ทั้งหมดเนี่ย ก็ได้เข้าพบพนักงานสอบสวนแล้วก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาไปหมดนะครับ คือการที่จะโดนหลอกเรื่องแบบ ในการซื้อขายเนี่ย ก็คือความโลภเป็นหลัก นะครับแล้วก็ใช่มันถูกราคาถูกและราคาการส่งของเนี่ยเป็นมีมีระยะที่ยาว อ่าอย่างเช่นสั่งของวันนี้อาจจะได้สองเดือนสามเดือนข้างหน้า นะครับแล้วก็ถ้าเป็น แบรนด์เนมหรือว่าที่มันมีมาตรฐานของของบริษัทเขาอยู่แล้วเนี่ยนะของของยี่ห้อเขาอยู่แล้วเนี่ยถ้ามันถูกกว่าปกติตามท้องตลาดเนี่ย ก็ให้สันนิษฐานได้เลยว่าสิ่งนี้ อ่าฮะมีโอกาสที่จะถูกหลอกมากครับ
รูปแบบการหลอกลวงมักปรับเปลี่ยนให้น่าเชื่อถือ ผ่านการโฆษณาในสื่อที่ประชาชนไว้ใจ สถานที่ตั้งหน้าร้านที่น่าเชื่อถือ ทำให้หลายคนเชื่อใจ และหลงกลตกเป็นเหยื่อโอนเงินไปให้อย่างง่ายดาย ซึ่งกว่าจะรู้ก็สายเกินไปเสียแล้ว นฤดล ยุกิภูติถ่ายภาพ ภวินิจ แสวงสุข รายงาน